ความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ก็น่าสนใจฟังนะว่ามีหลักการอะไรยังไงสวัสดีครับผมทนายต๋องวิทยาธรรมปัตย์ครับวันนี้ผมจะขออนุญาตแบ่งปันหลักกฎหมายอาญาภาคสองความผิดกล่าวถึงความผิดเกี่ยวกับทรัพย์กรณีความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยสามสิบเจ็ดโดยสังเขปครับ ขอยกหลักหนึ่งบนยันมาตราสามร้อยสามสิบเจ็ดบัญญัติไว้เป็นสาระสำคัญว่าผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินโดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือโดยขู่เข็นว่าจะทำอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกขู่เข็นหรือของบุคคลที่สามจนผู้ถูกข่มขืนใจยอมเช่นวันนั้นผู้นั้นกระทำความผิดฐานกรรโชกต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีและปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทวรรคสองถ้าความผิดฐานกรรโชกได้กระทำโดยวงเล็บหนึ่งขู่ว่าจะฆ่าขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายให้ผู้ถูกข่มขืนใจหรือผู้อื่นให้ได้รับอันตรายสาหัสหรือขู่ว่า จะทำให้เกิดเพลิงไหม้แก่ทรัพย์ของผู้ถูกข่มขืนใจ หรือผู้อื่นหรือวงเล็บสอง มีอาวุธติดตัวมาขู่เข็นผู้กระทำต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงเจ็ดปีและปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทขอยกเป็นหลักวิสองวิเคราะห์มาจากคำพิพากษาฎีกาต่างๆนานานะครับผมแต่ขออนุญาตเกริ่นนิดนึงนะครับผมคือการข่มขืนใจอาจจะเป็นความผิดตามมาตราสามร้อยสามสิบเจ็ดนี้นะครับผมก็คือเป็นการบังคับจิตใจผู้อื่น เพื่อให้ หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินนะครับผม วิธีการข่มขืนใจนะครับตามหลักของมาตราสามร้อยสามสิบเจ็ดวรรคหนึ่งก็คือ วิธีที่หนึ่งก็คือโดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือวิธีที่สองคือโดยขู่เข็นว่าจะทำอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกขู่เข็นหรือของบุคคลที่สามนะครับทีนี้จากคำพิพากษาฎีกาซึ่งท่านวางหลักเอาไว้วิเคราะห์มานะครับท่านวางหลักเอาไว้ว่านะครับการที่จะเป็นความผิดฐานกรรโชกทรัพย์นะครับ ผู้กระทำความผิดนะครับต้องกระทำเพื่อให้ได้มา ซึ่งประโยชน์ ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินอะไรที่ไม่ใช่ประโยชน์ในทางทรัพย์สินจะไม่เป็นความผิด นะครับฐานกรรโชกทรัพย์ตามมาตราสามร้อยสามสิบเจ็ดนี้นะครับทีนี้ศาลบอกว่าประโยชน์ในทางทรัพย์สินดังกล่าวนะครับผมมันรวมถึงสิทธิประโยชน์หรือว่าสิทธิเรียกร้องตามสัญญาด้วยครับมันมี case study ครับผมก็คือจำเลยครับผมมีจำเลยสองคนในเคสนี้ครับผม เขา ใช้กำลังต่อยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จำเลยที่หนึ่งต่อยครับ ต่อยผู้เสียหายนะครับ ให้เซ็นชื่อในสัญญากู้เงิน แล้วก็สัญญาซื้อขาย โดยที่มีจำเลยที่สองอยู่ด้วยในขณะที่กระชากคอเสื้อนะครับเขาต่อยสองรอบนะครับ อันนี้ศาลก็บอกว่าการกระทำดังกล่าวนะครับ เป็นการกรรโชกทรัพย์ เข้าองค์ประกอบความผิดตามมาตรา สามร้อยสามสิบเจ็ด แล้ว เพราะว่าสัญญากู้ยืมเงินนะครับ มันเป็นสัญญาที่ก่อให้เกิดสิทธินะครับ ให้แก่ผู้ให้กู้ที่มีชื่อในสัญญากู้ดังกล่าวนะครับ ซึ่งวัตถุแห่งหนี้เป็นเงินนะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในทางทรัพย์สินจึงมีความผิดเคสนี้ครับผม เขาผิดในเรื่องของ การทำร้ายร่างกายด้วยนะครับ จำเลยที่สองเป็นตัวการร่วมนะครับผม อะไรที่ไม่ใช่ประโยชน์ในทางทรัพย์สินมันก็จะมี case study ครับ ก็คือไปขู่เขาเพื่อให้เขานะครับ ให้เป็นพยานโน่นนี่นั่น บอกว่าให้เป็นพยานดีๆนะ ถ้าไม่เป็นดีจะยิงเสียทั้งโคตรอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นน่ะจะเป็นความผิดฐานทำให้เสื่อมเสียเสรีภาพนะครับ ตามในประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้า นะครับ จะไม่ใช่เรื่องของกรรโชกทรัพย์ตามมาตรา สามร้อยสามสิบเจ็ด นี้นะครับ ความผิดฐานกรรโชกทรัพย์นี้ครับผมมี case study เยอะมากนะครับ คือการบังคับสิทธิโน่นนี่นั่นในฐานะเจ้านุ่งเจ้าหนี้ถ้าทำผิดกฎหมาย ถ้าไม่ใช่ตาม การกระทำที่อาศัยสิทธิหรืออำนาจตามกฎหมายทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มันเข้าข่ายกรรโชกทรัพย์ได้นะครับ มันไม่ใช่เนื่องจากทำแล้วก็ทำนะครับผมมีอะไรก็ปรึกษาทนายหรือว่าผู้รู้กฎหมายนะครับ มันจะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น มันมีข้อเท็จจริงเยอะและก็หลักการเยอะมากๆเลย พอดีผมขออนุญาตกล่าวแค่นี้ครับ สวัสดีครับ